ผมจะต้องผ่านด่านอุปสรรคสุดอันตรายเพื่อไปพิชิตปราสาทโชกุนจะทำได้หรือไม่ไปดู เฮ้ยน้องพี่ live stream ทุกวันตอน2 ทุ่มอย่าลืมมาดูพี่ด้วยเว้ย เข้าใจเปล่ามาดูพี่ด้วย ด่านแรกอะไรอ่ะโอ้ยด่านนี้ หินอุกกาบาตหินอุกกาบาตหล่น ด่านนี้ง่าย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 อยู่ง่ายอยู่ เอ้ยอย่าแย่งกูก็พอเว้ยกี่คนอะ เดี๋ยวจัดไปแล้วเว้ยชิวเว้ยยาฮู ไปตายตาย <laughs> เอ้ยเอาเอ้ยกูโดนเด็กชนกูโดนเด็กชนนี่อ่ะ สวยน้องสวยอุ๊บ สวยผ่านชิวผ่านชิวไอ้นั่นกิ้งเป็นลูกขนุนน่ะ ไปเลยเว้ยพี่ขอไปก่อนแล้วเด้อน้องเด้อ พี่ขอไปก่อนแล้วเด้อน้องเด้อ ไปเลยเว้ยกูไปแล้วเว้ยเอ๊บแอบก่อนสวยไหวชิวไหวชิว คนแรกเว้ยพี่โล้นมาแล้ว พี่โล้นมาแล้วไอ้น้อง ไปดิมึงไปโดนหินทับตายอ่ะน้องออกไปดิออกไปดิเฮ้ยเอ๊บ เอ๊บ ไปโดนหินทับตายอ่ะน้องปะ ไหวชิวไหวชิวไหวชิวกูชนะละ ชนะแล้วเว้ยไอ้ เออกิ๊กไปกิ๊กไป พี่โล้นกิ๊กไป สวยสวยเบียดเบียดเบียด สวยสวยไหวชิวไหวชิวปุ๊บ โอ้ยเอากูหลบแล้วเฮ้ย เฮ้ยกูหลบแล้วเฮ้ยอ๊บสวย เดี๋ยวชิวไหวชิว เดี๋ยวหลบก่อน ไหวชิวโอ้ยไหวชิวไหวชิวไหวชิวกินข้าวเส้นใจเฮ้ยเร็ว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 โอ้ย <laughs> โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไม่อยากแพ้ไม่อยากแพ้ สวยสวย ที่สามเว้ย สวยงามสวยงามสวยงาม อะไรนะอีหนูนี่อะไรเนี่ยกิ้งเป็นลูกขนุนอยู่น่ะเอ้ยมึงไหวปะวะน้อง มาดูอะมาดูอะมาดูไอ้พวกเนี้ยมันกิ้งเป็นลูกขนุนอะ เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอา <laughs> มันกิ้งเป็นลูกขนุนอะมึงดูอะ เอาไปดิน้องกลัวอะไรเอาเขาเข้าได้ใจกันหมดแล้วเร็ว เดี๋ยวดูมาดู ไหวเปล่าวะเอ้ยหลบดีหลบดีเออสวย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 เอาอะไรอ่ะ เอาอันนี้คือมันทำไมอ๋อเมื่อกี้เข้าไปแล้วนี่ว่าเหลือไอ้สองคนนี้ เดี๋ยวน้องเร็วเร็วเร็วขาดอีกคนเดียว ว่าอีกแค่หนึ่งที่เว้ยดูทรงไม่น่าทันละ10 วิ ไม่ทันแล้วไม่ทันละโอ้ยเรียบร้อย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วน้องไปไปไปมึงไปฝึกมาใหม่วะ มึงกลับบ้านวะไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านน้องกลับบ้านไป เรียบร้อย พี่เทพรอดครับพี่เทพรอดครับชิวครับ ด่านต่อไปเหยียบหินอีกแล้ว เหยียบหินว่ะ มาความไวอะมันเป็นของปีศาจเว้ยวิชานินจาที่เคยได้ร่ำเรียนอะ วิชานินจานารูโตะอะ ไปตรงนี้เลย up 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 อึ๊บ ไหวชิวอุ้ย สวยอย่างน้อยเราตัดตัวเลือกไปได้แล้ว2 อัน เฮ้ยกูบาด จะผ่านอยู่แล้วไม่เอาอย่าทิ้งพี่ น้องอย่าทิ้งพี่ ยังทุกคน สวยมาดิ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันไปตกกันตรงไหนวะไอ้ขบวนนั้นอะมันได้แค่4 คนนะเว้ยด่านเนี้ยแล้วแบบเมื่อกี้เราตกแบบ กูนึกว่าแบบกูจะโดนแบบโดนทิ้งแล้วอะ เฮ้ยกูผ่านได้ไงวะเอา4 คนแล้วนี่ นี่น่าจะแพ้ปะ นึกว่าจะแพ้แล้วว่ะเมื่อกี้ เอา5 คนมันเกินไม่ใช่หรอ เอ้ยมันเกินแล้วนี่เฮ้ยมึงตกรอบว่ะน้องมึงตกรอบว่ะ เอาน้องมึงตกรอบเฮ้ย ไหนวะเอ้ยมันยังไปได้อยู่เหรอ19 วิอ่ะมึงไปว่ะ19 วิอ่ะมาดูว่ะ เออมันผ่านว่ะแล้วมันจะคัดได้เหลือ4 คนเหรอวะไม่ดิกูเข้าที่2นะเฮ้ย แล้วกูตกนี่คือไม่ใช่นะเอาผ่านหมดเอาสวยผ่านหมด ตึงๆผ่านหมดก็ดีเพราะว่าไปถึงโชกุนจะได้มีแบบ คนช่วยแทง โอ้ยด่าลูกกิ้งอีกแล้วเหรอ โอ้ยโชกุนไม่พอใจอย่างแรงอันนี้ไม่ใช่โชกุนนะน้องอันนี้เป็นเหมือนไอ้โลนที่ไหนไม่รู้อะ อันนี้เล่นง่ายอยู่อันนี้เล่นง่ายอยู่ มันเหมือนแบบพวก red light green light อะ เหมือนพวก red light green light อะทุกคน อ้าวกูตาย เฮ้ยไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเอาค้าง เอากิ้งก่อนมาหมดอะ เราเล่น safe เลยทุกคน safe ก็เหี้ยอะไรสัตว์ เอ้าเฮ้ย กูไม่ได้อยู่นี่นะนี่เราต้องวิ่งเข้ากำบังทุกคน อยากให้โชกุนเห็นทุกคนเราต้องวิ่งเข้ากำบัง มีข้อกำบังทุกคน เอาอะไรอ่ะทำไมมีกูโดนอยู่คนเดียวอ่ะ เออกูโดนอยู่คนเดียวเอ้า เออกูไม่อยากเฮ้ยน้องพี่ขอร้อง เอ้ยกูขอร้องขอร้องเอาเกียรติอีกพี่ อะไรอ่ะทำไมกูยังโดนอ่ะแล้ว เฮ้ยทำไมกูโดนแล้วทำไมพวกมึงไม่โดนอ่ะ ทำไมกูโดนแล้วพวกมึงไม่โดนอ่ะ เอ้า เฮ้ยกูโดนแต่พวกมึงไม่โดนเอ้ย เออโปน้องพี่โดนเกียน น้องพี่โดนเกียน เออกูโดนเกียนกูโดนเกียน อะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูวิ่งยังไงกูก็โดนอ่ะ อ้าวกูตายอีกแล้วโอ้ดีกูยอมแพ้ว่ะอะ น้องพี่โดนเกียน พี่โดนฮุบมรดก กูคือโชกุนตัวจริงเอ้ยกูจะไปเอามรดกพ่อกู เอ้าทีนี้ไม่โดน กูโดนฮุบมรดกไอ้เหี้ยเออน้องพี่ตายเออ กูโดนฮุบมรดกไอ้เหี้ย กูไม่ยุติธรรมครับ อะไรอ่ะกูโดนอยู่คนเดียวเลย พอ มึงไปอ่ะไปฮุบมรดกพ่อกูอ่ะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับวันนี้พี่ก็ทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับน้องสำหรับใครที่ชอบนะครับแล้วอยากให้พี่มากระทืบโชกุนอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมมาดูพี่นะครับพี่ live stream เวลา 2 ทุ่มนะครับอย่าลืมมาดูพี่กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย